ในการเมืองไทยคำว่าน่าไว้ใจไม่ใช่คำที่มีความหมายตายตัว หากแต่ขึ้นอยู่กับกรอบคิด ประสบการณ์ และความคาดหวังของประชาชนแต่ละกลุ่ม การเปรียบเทียบบุคคลทางการเมืองจึงไม่ควรหยุดอยู่ที่ความชอบหรือไม่ชอบ แต่ต้องพิจารณาอย่างเป็นระบบ บนพื้นฐานข้อมูล โครงสร้างอำนาจ และผลลัพธ์เชิงนโยบาย กรณีของเต้พระรามเจ็ดและธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ เป็นตัวอย่างสำคัญของความแตกต่างเชิงบทบาท บุคลิก และแนวคิดทางการเมืองอย่างชัดเจน คำถามคือ ใครน่าไว้ใจมากกว่ากัน และคำตอบนั้นขึ้นอยู่กับอะไร ความน่าไว้ใจในทางการเมืองไม่ได้หมายถึงความดีส่วนบุคคลเพียงอย่างเดียว แต่หมายรวมถึงความสม่ำเสมอของจุดยืน ความสามารถในการแปลงคำพูดเป็นนโยบาย ความรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ และความสัมพันธ์กับโครงสร้างอำนาจรัฐ การพิจารณาความน่าไว้ใจจึงต้องดูทั้งประวัติ แนวคิด วิธีการสื่อสาร บทบาทในระบบ และผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงต่อสังคม ไม่ใช่เพียงภาพลักษณ์ในสื่อหรือกระแสในช่วงใดช่วงหนึ่ง จากกรอบคิดนี้ การเปรียบเทียบเต้พระรามเจ็ดกับธนาธรจะช่วยให้เห็นมิติของการเมืองไทยร่วมสมัยอย่างชัดเจนมากขึ้น บทที่ หนึ่ง ภูมิหลังและเส้นทางสู่การเมือง เต้พระรามเจ็ดเติบโตมาจากบริบทการเมืองเชิงกิจกรรมและการเคลื่อนไหวในระดับถนน เขาเป็นตัวแทนของนักการเมืองที่ใช้การสื่อสารตรงไปตรงมา เข้าถึงประชาชนผ่านประเด็นเร่งด่วน และมักวางตัวเป็นฝ่ายค้านเชิงอารมณ์ ที่สะท้อนความอัดอั้นของประชาชนบางกลุ่ม ในทางตรงกันข้าม ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมาจากภาคธุรกิจอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ มีภูมิหลังด้านการบริหาร การจัดการ และโครงสร้างองค์กร ก่อนก้าวเข้าสู่การเมือง ในฐานะผู้ก่อตั้งพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์ชัดเจน ความแตกต่างนี้ทำให้ทั้งสองคนมีวิธีคิดและวิธีปฏิบัติทางการเมืองไม่เหมือนกัน โดยเต้มักเน้นปฏิกิริยาเฉพาะหน้า ส่วนธนาธรมักวางกรอบเชิงโครงสร้างและระยะยาว เมื่อพิจารณาเรื่องความน่าไว้ใจ ภูมิหลังจึงมีผลต่อความคาดหวังของประชาชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บทที่ สอง จุดยืนทางการเมืองและความสม่ำเสมอของแนวคิด เต้พระรามเจ็ดมีจุดยืนที่เปลี่ยนแปลงตามบริบททางการเมืองอยู่บ่อยครั้ง บางช่วงแสดงบทบาทต่อต้านอำนาจรัฐ บางช่วงกลับแสดงความร่วมมือกับฝ่ายที่มีอำนาจ ซึ่งสะท้อนลักษณะการเมืองแบบยืดหยุ่นสูง การเปลี่ยนจุดยืนเช่นนี้อาจถูกมองได้สองด้าน ด้านหนึ่งคือความสามารถในการปรับตัว อีกด้านหนึ่งคือความไม่แน่นอนในเชิงอุดมการณ์ซึ่งส่งผลต่อระดับความไว้วางใจในระยะยาว ในขณะที่ธนาธรมีจุดยืนทางการเมืองที่ค่อนข้างสม่ำเสมอ ตั้งแต่เรื่องประชาธิปไตย การลดบทบาทกองทัพ ไปจนถึงการปฏิรูปโครงสร้างรัฐ แม้จะถูกต่อต้านอย่างหนักจากกลุ่มอำนาจเดิม ความสม่ำเสมอเชิงอุดมการณ์ของธนาธรทำให้ผู้สนับสนุนสามารถคาดการณ์ท่าทีในอนาคตได้ง่ายกว่า แม้จะไม่เห็นด้วยกับทุกประเด็นก็ตาม ในเชิงวิชาการ ความน่าไว้ใจมักผูกพันกับความคงเส้นคงวาของแนวคิด มากกว่าความดังหรือความแรงของถ้อยคำ บทที่ สาม บทบาทในระบบรัฐสภาและนอกระบบ เต้พระรามเจ็ดมีบทบาทโดดเด่นในพื้นที่นอกระบบรัฐสภา โดยเฉพาะการใช้สื่อออนไลน์ การลงพื้นที่ และการเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์ บทบาทเหล่านี้ช่วยสร้างแรงกดดันทางสังคมได้ดีในระยะสั้น อย่างไรก็ตาม บทบาทนอกระบบมีข้อจำกัดด้านผลลัพธ์เชิงนโยบาย เพราะไม่สามารถแปลงพลังการเคลื่อนไหวให้กลายเป็นกฎหมาย หรือการปฏิรูปเชิงโครงสร้างได้โดยตรง ธนาธรแม้จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง แต่บทบาทของเขายังคงส่งผลผ่านพรรคการเมือง เครือข่ายนโยบาย และการกำหนดวาระสาธารณะ ซึ่งเป็นอิทธิพลเชิงโครงสร้างมากกว่าเชิงเหตุการณ์ การประเมินความน่าไว้ใจจึงต้องถามว่า ประชาชนต้องการนักการเมืองที่พูดแทนความรู้สึก หรือเปลี่ยนระบบได้จริง ในระยะยาว ระบบรัฐสภายังคงเป็นพื้นที่หลักของการเปลี่ยนแปลง แม้จะมีข้อจำกัดก็ตาม บทที่ สี่ ความสัมพันธ์กับอำนาจและชนชั้นนำ เต้พระรามเจ็ดมีความสัมพันธ์ที่คลุมเครือกับกลุ่มอำนาจบางช่วงทำให้เกิดคำถามว่า บทบาทของเขาเป็นการท้าทายอำนาจจริง หรือเป็นเพียงการต่อรองในระบบ ความคลุมเครือนี้ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของประชาชนที่ต้องการความชัดเจนทางการเมือง ในทางกลับกัน ธนาธรแสดงจุดยืนเผชิญหน้ากับโครงสร้างอำนาจเดิมอย่างเปิดเผย แม้ต้องแลกกับต้นทุนทางการเมืองสูง การเลือกเผชิญหน้าเช่นนี้ เพิ่มความน่าไว้ใจในสายตาผู้สนับสนุน แต่ก็ลดโอกาสในการประนีประนอมในบางสถานการณ์
บทที่ ห้า ความสามารถในการสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบาย เต้พระรามเจ็ดมีจุดแข็งด้านการตั้งคำถามและเปิดโปงประเด็น แต่ขาดกลไกเชิงสถาบันในการผลักดันนโยบายอย่างต่อเนื่อง การเมืองลักษณะนี้มีพลังในเชิงสัญลักษณ์ แต่ไม่ยั่งยืนหากไม่มีโครงสร้างรองรับ ธนาธรเน้นการออกแบบนโยบาย การสร้างทีมผู้เชี่ยวชาญ และการผลักดันผ่านพรรคการเมือง ซึ่งเป็นกระบวนการที่ช้าแต่มีโอกาสสร้างผลลัพธ์ระยะยาว ความน่าไว้ใจในเชิงนโยบายจึงขึ้นอยู่กับความสามารถในการทำให้แนวคิดกลายเป็นระบบ ไม่ใช่เพียงคำประกาศ เมื่อพิจารณาในภาพรวม ธนาธรมีความได้เปรียบในมิตินี้อย่างชัดเจน บทที่ หก ภาพลักษณ์ต่อสาธารณะและความคาดหวังของประชาชน เต้พระรามเจ็ดเป็นตัวแทนของความไม่พอใจ ความโกรธ และความอัดอั้นของประชาชนบางส่วน ซึ่งทำให้เขาเข้าถึงอารมณ์ของมวลชนได้ดี แต่การเมืองที่ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์สูง อาจสร้างความผันผวนในความน่าไว้ใจเมื่อบริบทเปลี่ยน ธนาธรสร้างภาพลักษณ์ของนักการเมืองเชิงอุดมการณ์และเหตุผล ซึ่งเหมาะกับประชาชนที่มองการเมืองในเชิงโครงสร้าง ความน่าไว้ใจจึงแตกต่างตามกลุ่มเป้าหมายอย่างชัดเจน บทที่ เจ็ด ใครน่าไว้ใจมากกว่ากันในระยะยาว หากวัดจากความสม่ำเสมอของแนวคิด ความสามารถเชิงนโยบาย และบทบาทเชิงโครงสร้าง ธนาธรมีความน่าไว้ใจในระยะยาวมากกว่า แต่หากวัดจากการสะท้อนเสียงโกรธ ความกล้าเผชิญหน้าเฉพาะหน้า และการสื่อสารที่เข้าถึงง่าย เต้พระรามเจ็ดก็มีความน่าไว้ใจในอีกมิติหนึ่ง คำตอบจึงไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคลเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความต้องการของประชาชนต่อการเมืองแบบใด
บทสรุปเชิงวิเคราะห์ ความน่าไว้ใจทางการเมืองไม่ใช่เรื่องของความชอบส่วนตัว แต่เป็นผลรวมของอุดมการณ์ ความสม่ำเสมอ และผลลัพธ์ที่จับต้องได้ เต้พระรามเจ็ดและธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ สะท้อนสองรูปแบบของการเมืองไทยร่วมสมัย ซึ่งต่างมีจุดแข็งและข้อจำกัด การตัดสินใจเลือกเชื่อหรือไม่เชื่อ จึงควรตั้งอยู่บนข้อมูลไม่ใช่อารมณ์ การเมืองไม่เคยมีคำตอบเดียว แต่คนที่รู้ทันการเมืองจะไม่ถูกการเมืองหลอก และนี่คือเหตุผลที่เราต้อง รู้ไว้ไม่โง่